นะตกให้ดู โอ้โหตัวนี้ครับเป็นไง อย่างใหญ่ นี่ครับตัวเล็กไม่หน่อย โอ
นี่ค้รับ
จัมโบ้ครับพี่หนุ่มได้แล้ว จัมโบ้อีกแล้วครับพี่หนุ่มนี่ครับนี่
ครับ
ครับ
โบ้ครับเป็นไง
เป็นไง
ลมโยกโยก
มา
กินดีครับเป็นไง ปลาหมอข้างทางไซส์สวย
ไงครับ
ติดตามด้วยครับคลิปน้าปุ้ยคนตกปลา
นี่ นี่ครับผมไปต่อ <laughs> ไอ้เมฆมาทำเฮียอะไรอยู่ นี่ครับผลงานปลาหมอข้างทางครับปลาหมอไทย สายใหญ่ครับตัวนี้นี่ ลมหนาวโยกๆนี่กินดีแล้วดูครับน้องๆนี่ น้องๆที่ถามมานะครับว่า ใช้เหยื่ออะไรตกครับนี่ผมจะบอกนี่ครับผมใช้จิ้งหรีด นี่ครับจิ้งหรีดอ่ะไปซื้อตามนั่นอ่ะ พวก ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาหรือว่าอะไรอะไรครับ นี่ครับแล้วก็ใช้เบ็ด เบอร์8เบอร์9เบอร์10แล้วแต่เราถนัดครับนี่ครับ เดี๋ยวฝากผลงานด้วยครับ
ข้างทางครับปลาหมอไซส์สวยลมโยกโยก เบ็ดเบอร์7เบอร์8กินดีครับช่วงนี้ลมโยกครับ
โอ้เดี๋ยวให้เข้าไปยังไงเล่า
เฮ้ ตัวครับ โอ้5 นิ้วเลยตัวนี้
อะไร5 นิ้วอ่ะ
ปลาหมอ
ใช่เปล่า
ใหญ่จริงตัวนี้หายากเลยต้มเค็ม
โอ้ จัดไปอันนี้
เดี๋ยววันนี้มีเมนูต้มเค็ม
เดี๋ยวเต้ต้มให้ดู
ต้มเค็ม
ไม่อยากไม่ออกเนี่ย
ใหญ่จริงว่ะเฮีย
<laughs> ติดใจ
โคตรอร่อยเลย
อร่อยอ่ะสุดๆอ่ะเนี่ยบอกให้
หมอ
หัวใจอ่ะ เราขี่มาเหรอ
นี่จะทำอะไรเนี่ย
เจอรูปลาไหล มีเหรอ
เก่งหลายอย่างเลย เก่งหลายอย่างนะ <laughs> อยากรู้เก่งแค่ไหน เห็นว่าหามาไม่รู้เท่าไหร่แล้วปลาไหลเนี่ย
อืม
หาเป็นตันแล้ว
อ่าเป็นโอ้ยรถ10 ล้อมั้ง
เมื่อก่อนทำอะไร
หืมขายม้า มีตัวมันกินเลยนะเนี่ย แต่ถ้ามันอยู่ลึกมันก็ไม่กินต้องรอมันขึ้นมา
กูเอาหมดอ่ะไอ้สัตว์ ปากกัง กัดกูเอาหมดอ่ะ
นี่ครับไอช่อนครับ โดนแล้วไอช่อนเป็นไงครับ ไอช่อนกินจิ้งหรีด ไหนครับงาน ฝากกันด้วยครับไอช่อน เป็นแล้วโดนแล้วครับ หมอครับตัวนี้หมอ
คุณหมอครับผมนอนไม่ค่อยจะหลับ เคยฟังไหมน้องนี่ ปลาหมอนะ ปลาหมอริมทางนะครับตัวนี้ก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เนี่ยมัน
กิโล
2 โลฝ่าได้ เลี้ยง2 ปี นี่ใหญ่แล้วปลาหมอธรรมชาตินี่
เข้าปากกูสิ
นะ นี่ เดี๋ยววันนี้เอาไปชูชีดีกว่า นะ
กลับไปนี่
ใครทำชูชีกิน
ต้มเค็ม
ชูชีปลาหมอหน้าหนาวนี่มันนะ
ใครโชว์ชูชีเนี่ยเอาดิใคร
ไอเต้
ไอ้สัตว์กูต้องเค็ม
ฮะ
ไอ้นี่ว่ะ
ปลาหมอหน้าหนาวนี่อร่อย
นี่ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวให้เต้ต้มเค็มมึงชูชี
นะมัน
เอาป่ะสองเมนูมึงกลับมาทำเลยนะ
ได้ ฮะ
รู้เรื่อง
เดี๋ยวเรากินแบบทั้งเกล็ดเลย เขาว่าเกล็ดอร่อย
แดกเลย โยนไปแดกเลย
แดก
โอ้ยเย็ดแม่ ครับตอนนี้ก็ตอนบ่ายโมง เดี๋ยวมาตกเพิ่มอีกหน่อย มาดูครับเช้าได้ไปหน่อยวันนี้ตัวดี เดี๋ยวมาดูว่าเราป่าจะได้เปล่า ดูครับ วัด โอ้ครับได้แล้วครับ ไอ้ใหญ่ครับนี่ดูครับพี่หนุ่ม นี่ครับนี่
บางครับ
วันนี้พามาตกปลาหมอเป็นไงพี่หนุ่มดีไหม
สนุกครับตัวใหญ่ครับ
มันไหม นี่ไง
กัดไม่หยุดครับ
หมายสวยๆครับข้างทาง นี่พี่หนุ่มติดใจเลยครับเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่ สอนน้องๆตกปลาหมอดิทำไงมั่ง สอนน้องๆเขาหน่อย น้องๆก็ถามมาเยอะ
โหตก ปลาหมอเหรอ ก็อย่าง
อันนี้ว่าเทคนิคอ่ะใช้เหยื่ออะไรใช้อะไรบอกน้อง
เทคนิคเลยอะเทคนิคอย่างแรกเลยก็คือตังค์
ไอสัตว์
ไอ้
อันนี้
จัด
หมอไหนเนี่ย
นี่แหละปลาหมอไทยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันหมอที่เฟิร์ส
ไม่ได้หมอนวด
เอาหมอไทย หมอไทยเล่นง่ายหน่อยถ้าหมอต่างชาติก็แพงหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงพูดถึงหมอไทยใหญ่
ไอเฮียแถวบ้านกูมีไปติดงอมแงมเลยไทยใหญ่อ่ะ
เฮ้ยพูดถึงใครเนี่ย
ไม่รู้ว่ากูรู้ว่าโทนอ้วนหน่อยอ่ะ
นี่
พี่หนุ่มได้แล้วครับ ไอ้ก๊อฟโทรไม่ได้ดิ เอาไปเป็นงานเป็นการดิแบบมีสาระเลยอ่ะบอกน้องหน่อยใช้เบ็ดอะไรใช้อะไรอ่ะ
ใช้ คันชิงหลิวโอ้ย
ยังเหลือกี่เมตรบอกน้องด้วย หนูได้เยอะนี่หว่า
อันนี้เป็นคันชิงหลิว 100 บาท
ถ่าย ท่านพูด
เนี่ย คันละ100 บาทพอแล้วไม่ต้องนั่นหรอกเดี๋ยวมันก็หัก เดี๋ยวอันนี้6 เมตร6 เมตรเอามาชักออกมันแข็งหน่อย ชอบแบบแข็งแข็ง ไม่ชอบแบบนิ่มๆนิ่มจับมันติดมือ <laughs> เอามาชักปลายออกทิ้งแล้วก็ฟันเป็นแบบไอ้นี่ที่เขายกป่า แล้วสายก็ใช้สายเอ็นธรรมดานี่แหละ เบอร์30แล้วก็ตะกั่วฟิวอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวเบ็ดใช้ของอะไรก็ได้ แล้วจะถนัด ใช้ประมาณเบอร์9เบอร์10ประมาณนี้ พอแล้ว แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็ปลาหมอมันชอบกินแมลง บางคนก็แมงแกบ บางคนก็ ตะกั่แตน
โอ้ยใช้แบงค์พันคุย
แต่ส่วนพวกผมมาก ส่วนมากพวกผมมันใช้แบงค์พัน ง่ายดี ให้สั่งอะไรก็ทำ
วัน นั้นพวกกูใช้ไปสามใบอะ แบงค์พันอะ
ถามใบไม่ใช่กูหรอก ไอออฟ
เอ้ย
<laughs> เกี่ยวก็ประมาณนี้เกี่ยวแม่ง2 ตัวเลยเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
โอเค โชว์ไป
ไม่ต้องใช้ทุ่น
เอ้ยใช้ทุ่นนะอ่อนๆเด็กก็ตกใช้ทุ่น
ใช้ทุ่นไม่เป็นหรอหมดไปแล้ววะ กูรู้ว่าจะหมด
ที่ลงมาปลาตะเพียนเนี่ยมาวะเนี่ย
เห็นมันขึ้นตรงไหนก็หย่อน
เมี่ยง
เฮ้ยแดกแล้ว
ไอ้
ตัวนี้เล็กไปหน่อย
เดี๋ยวตัวใหญ่มันไม่ใส่ได้มีตัวใหญ่
นี่ กลับไปแล้ว เข้าปากออกตา ตัวนี้เล็กเล็กไปหน่อยปล่อย
เอ้ยเอามา
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย
เอาโอ้เขย่าขนาดนี้ยังไม่หลุดเลย ตาละครังต้องมาแล้วไอ้สัตว์
นั่นแหละครั้งโฆษณาต้องเข้าแล้วอ่ะ
ตัวเบ็ดตาละครังต้องมาแล้ว
เออแบกเลย
แหวกอะตุ๊บๆน้ำอะหย่อนมากินเลย
นี่ไม่ต้องจุบๆหรอก
นี่สูตรเด็ดเนี่ยมีสูตรด้วย สูตรเรียกปลาเหรอ นี่สูตรเรียกปลาใช่ไหม
ยืนไปครึ่งวันนะ
ปลาไม่เข้าหรอกปลาหนี
แล้วมันก็ เฮ้ยเดี๋ยว
อุ
ไงโยนหินยังไงเนาะ
้ ย ไอ้เหี้ยแน่นอนว่าไอ้สัตว์เอ้ย
ตัวใหญ่เลย
ใหญ่บอกใคร
ไอ้โยนหินไปตัวใหญ่แดกอะไอ้งูยังไงอะ
เอ สูตรแม่งแจ๋วอ่ะ
ยังไง
ไอ้เหี้ยแน่นอนว่ะ
โยนหิน อย่าบอกใครนะ เมื่อก่อนอยู่ดำเนินนี่เขาเวียงแหตาจำได้เลยเขาเดินเดินไปหยิบหินโยนตุ้มแล้วเขาก็ค่อยเหวี่ยงปานมาดู
สุดยอดนะครับ
มาดูก็โดนอ่ะ
ของจริงว่ะ
ของจริงอ่ะเหี้ยเอ้ย
ไง อย่าไปบอกใครนะ
เราต้องหลับเลยนะ ไอ้
ไอ้สัตว์กดตีนที่หาย
หินยิ่งใหญ่ปลาตัวใหญ่
นะ ไอ้สัตว์เลย กูว่าไม่แดกแล้วปากไอ้สัตว์ถ้าแดกกูยอมเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ถ้าแดกกูยอมเลยอ่ะ
ไม่แน่นะ
เออ
ระเบิดหมายไง
ไอ้ เดี๋ยวเด็กๆน้องๆไปดูคลิปไอ้สัตว์หยิบหินโยนมาเต็มบ่อเลยไม่ต้องกระโดดด่า
ผมที่
โดนด่าเละเลย นี่ครับผลงานตกปลาหมอวันนี้ ทีแล้วโยนหิน
โยนหิน
เดี๋ยวแม่งเด็กเอาไปถึงเอาหินโยนกันเป็นแถวกันอ่ะไปดูคลิปมึงไปอ่ะ
หมดนะ
นี่ครับผลงานตกปลาหมอวันนี้ได้ทั้ง
ใหญ่ๆเลย
ปลาช่อนปลาหมอ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินครับต้มเค็มกับอะไรวะ
ซูชิ
ซูชิเดี๋ยวไปดู ไป ทำปลาก่อน ร้องเลยอ่ะ ลานนาลำเอ้ลำกำอ่ะ
ไอ้ลูกชาย เออแม่งโยน
เฮ้ยไม่กินจริงปลาหมอ
มันเหมือนอะไรมันหลุดไง
ปลาหมอปลาดุกเนี่ย
โอ้โหถ้าไม่
พอแล้ว เนี่ย
กินเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ครับเราก็มาเตรียมเขาเรียกอะไรวัตถุดิบ
เออ
สำหรับเมนูต้มเค็มของผม หอยก๊อฟยังไม่ได้เตรียมนะฮะ อย่างแรกเราต้อง
เอาของใครของมันเลยเตรียมกัน
มาหั่นตะไคร้ก่อน
เออ นี่อะไรตะไคร้
มันก็มีไม่เยอะครับมีน้ำปลาเกลือ รสดีผงชูรส มีแค่ 3-4 อย่างครับ
อร่อยสุดแล้วใช่ไหม
ก็คือต้มเค็มนี่ต้องผมเท่านั้นนะถ้าย่านนี้นะ
เหรอ
ใช่ ในจำสูตรไอโต้มา ไอโต้มันทำให้กิน
วัน นั้นต้มมากินว่าเหม็นชิบหายเลย
ไอโต้อะ
มึงอะ ตัดล้างปลาไม่เกลี้ยง
<laughs> ปลาเน่า วันนั้นปลาเน่า นี่ครับ
นี่มีอะไรบ้างเออตะไคร้ข่า
ตะไคร้ ก็ ข่า สามอย่างครับแล้วก็ใบมะกรูด
เฮ้ยกูดูแล้วมันเหมือนต้มยำเลยนะ
มันเหมือนต้มยำแต่ว่า หนักไปทางน้ำปลา
อ่า
กับเกลือ ไม่ได้ใส่มะนาว มันก็เลยไม่ใช่ต้มยำ แล้วก็นี่
พริกแห้งพริกแห้ง
พริกแห้ง
อ่า
ผมสูตรผมใช้พริกแห้งนะ ใครจะใช้พริกสดก็ได้ โอเค
นี่ครบแล้วเครื่อง
ครบแล้ว
นี่ เฮ้ยเอาเยอะขนาดเลยอ่ะ ทำอะไรครับ
ทอดหมอก่อน
ทำทอดกันเหรอ สูตรเด็ดใช่ไหม <laughs> ไอสัตว์เลย
กระเด็นกระเด็น
ไปเล่นข้างหน้าทีอะ ทำไง
นะครับอย่างแรกเรามา ใส่ใบมะกรูดก่อน
นี่
ใส่เครื่องไปก่อนให้มันเปื่อย
มันจะอร่อยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะเข้าเนื้อเรียกว่าเข้าเนื้อ นี่เป็น ตะไคร้กับข่า ได้ที่แล้ว ใส่น้ำปลาลงไปถ้วยหนึ่ง
อ่า
ก็ เกลืออีกประมาณ1 ช้อนโต๊ะ ก็ รสดี2 ช้อนโต๊ะ
เด็ดเลย
เสร็จเลย นี่ครับน้ำเดือดแล้วได้ที่แล้วปรุงเรียบร้อยครับเรามาใส่ ปลาหมอลงไป
โอ้ย
ตัวใหญ่นั้นเลย
สุดยอด
เฮ้ยอย่าชน
ไอ้เหี้ยมึงทำกับข้าวก็เป็นอะไรก็เป็นไม่มีเมียได้ไงวะ
เออ
ถูกต้องนะครับ
กูตกใจว่าตบกูสัตว์
เราไปมีเมียได้ไงเราก็เล่นเมียเพื่อนไปเรื่อยอ่ะ
ใช่เหรอ
บางทีไอ้ก๊อฟแม่งมาอยู่ไอ้น้ำมันก็ทักหาผม
เฮ้ยตอนนี้มันท้องนะเมียเขาอะ
โอ้ย ผมได้ยัน7 เดือนอะ
ฮะ
ได้ยัน7 เดือนอะ
มึงพูดไประวังโดนเขาแทง
อึม มาเต็ม
โดนเขาแทงนะไอ้สัตว์บอกไว้ก่อน
ระวังโดนผัวเขาแทงนะ
ไม่ได้โดนกูหรอก ผัวเขาแทงนะ
ผัวเขาอ่ะ
ขายพังแล้ว กระทะบ้านกู
เดี๋ยวมึงโดนยายแหม่มด่าได้
ไอ้เหี้ย
ก่อนอื่นนะสไตล์ผม ยายบอกนี่ สูตรยายผม พริกแกงต้องผัดก่อน แกงเขียวหวานแกงคั่วแกงอะไรผมผัดก่อนนะ มันจะได้แบบ กลิ่นมีกลิ่นเหมือนไอแบบ ที่พริกแกงมัน ปะทะความร้อนอ่ะ
เออ
เข้าใจป่ะท่านผู้ชม ใส่ไปเยอะ ไอ้ที่ใส่เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเองไง กะทิอยู่ไหนอ่ะ ด่า
กระทะพัง เดี๋ยวป่ะ
ใส่
ฮะ
ใส่ พอ อีก
หมดเลย แบบนี้ดีเลยอ่ะ
หมดยัง ใส่ไปเยอะไม่ต้องกลัวร่วง
ตัดหมดแล้วขน มันน่า
โดนกูไอ้สัตว์ ยังไม่เค็มขอน้ำปลาอีกนิดดิ
ไม่ต้องชิมเนี่ยพอดีเลยอ่ะ เรื่องจริง
โอเค
ไม่ได้ชิมเดี๋ยวมึงลองชิมดู
โอเค
อ่ะ
ผมก็นี่
โดนยาแหม่มด่าวันนี้แหละมึงอ่ะ
เจ๊ปิดแก๊สไปแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
สี่
เอ๊ะไอ้ เนี่ย นี่มันใหญ่เลยใส่ง่าย โอ้โห เนี่ยล่ะ ยอด
นี่แต่
ประมาณตัวเลย
อร่อยจริงว่ะ
อร่อยนี่หว่า เหมือนในโทรทัศน์เลย
กูเคยกินแต่สดๆอ่ะ อร่อยมาก
ชีวิตนี้ต้องโดนครับปลาหมอโธ่สำลักเลยนะ ชูชีปลาหมอข้างทาง
หาง่ายกินง่ายสบาย
รสชาติเป็นไง
อร่อยครับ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 
ครับก็วันนี้จบไปคลิปตกปลาหมอข้างทางตีปลาช่อนด้วยนี่วันนี้
พูดไปพูดไป
รู้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับผลงานที่เราได้มาเราก็ ต้มเค็ม ซูชิทอด นี่ครับปลาหมอผลงานนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
โคตรเปรี้ยวแล้ว
พูดไปอย่าเพิ่งหยุด
พูดบ้างดิโอ้โหกินอย่างเดียวเลย ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง น้าปุ้ยคนตกปลานะครับฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
พูดไปเดี๋ยว
พอแล้ว
พูดไปก่อนพูดก่อน
ไม่พูดแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ